โอเคครับผมวันนี้ครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับก็อยู่ผมช่องโฮมซิกกันอีกนะครับผม แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Battle Prime กันนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมก็จะไปเล่นโหมดไอ้นี่นะโหมดดวลหนึ่งหนึ่งนะผมโดยจะใช้ sniper นะผม อ่าก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะใช้ปืนกลหรือว่าจะใช้ snipe เหมือนกันนะผมแต่ส่วนมากที่ผมไปเล่นมานะครับผมก็จะเจอ ปืนกลนะครับผมส่วนผมก็ snipe คนเดียวนะอ่าวันนี้ก็จะไปเล่นโหมดนี้กันนะครับผมโหมดหนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยว ขอไปเปลี่ยนปืนก่อนนะ <laughs> ผมจะเลือกเป็นไอ้นี่กัน เอ อาร์ เอ็ม นะครับผม <laughs> ว่ามันแรงสุดนะอืมใช้ เอ อาร์ เอ็ม นะครับผม เอ่อดูก่อน ต้องแต่งอะไรเพิ่มไหม <laughs> ของแต่งครับไม่มีนะครับ โอเคครับผมผมจะเลือกเป็น เอ อาร์ เอ็ม นะอ่าโอเคครับ อืมแล้วก็ไปที่อืม นี่เลย โหมดการดวลโอเคครับไปครับผมไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะ <laughs> มาครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม โอเคครับได้แล้วหนึ่งวิน <laughs> โอ้ยเขายิงผมไปพักเลยเมื่อกี้ ทั้งหมดห้าวินนะทั้งหมดห้าวินนะครับ มาครับผม โอ้ยโคตรตื่นเต้นเลยว่ะเจอผู้ปืนกลนะเออผมแบบคึกไง มาเอา sniper นะครับเอา sniper มาเล่นนะโอ้ มีไหมตรงนี้ ตรงนี้มีปะ ไม่มีครับไม่มี ไหน อยู่ไหนวะแป๊บนึงผมวิ่งมานี่ก่อน ขึ้นบนเปล่าวะขึ้นบนเปล่าวะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเปล่าวะ เอาไง อยู่ไหน โอ้โหยิงไม่โดน นึ่งๆเลย มา โอ้ โดนแล้วครับหนึ่งหนึ่ง เสมอนะ เสมอนะ อืม โอเคครับผม สองแล้วสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้า อันนี้ผมเหมือนมาทำ challenge เลยนะ โอเคครับผม ผมขอแอบได้ไหมขอแอบ <laughs> นี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ ผมวิ่งมานี่ดีกว่าผมตัดมานี่เลย อุ้ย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  เฮ้ยเหมือนเขาอยู่ข้างหลังผมเลยว่ะ วิ่งก่อนวิ่ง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 เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้โห ได้ได้เลยควางระเบิดได้ได้เลย ห้าวห้าวจริงๆ มาครับเอามาครับมาครับ อืมมาเลยมาเลยมา มาเหลือ ผมอีกสองวินจะชนะแล้ว อีกสองวินนะอีกสองวิน มา มาเลยครับผมผมแค่แบบเล็งหัว เล็งหัวโดนเท่านั้นนะพอแล้วครับ อืม อีกวินเดียว อีกวินเดียวครับอีกวินเดียว อีกวินเดียวนะ อีกวินเดียวครับ มาครับผม รอบตัดสิน ผมเหลือโอกาสแก้ตัวนะสามครั้งนะครับ อุ้ย อืม เรียบร้อยครับห้าวินโอ้โหแพ้สองนะ แพ้สองครั้งครับ ยกฮู โอเคครับผม มา รอบที่สองนะ อันนี้เป็นด่านสกายไลท์เลยครับผม ไม่ <laughs> รู้จะรอดเปล่านะ อืม เรียบร้อย โอเคครับหนึ่ง win ครับผม นับแล้วหนึ่ง win มาครับผม เหมือนให้ยึดธงนะ แต่ว่าผมมายึดนะครับ อืม ผมวิ่งไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย โอเคครับ สองวิน สองวินแล้ว มาครับ รอบที่สาม โอ้โห อยู่ไหน วิ่งมานี่เลยเหรอ เอาไปก่อน เฮ้ย ระเบิดสตันไม่ทำงาน หายไปแล้วครับ วิ่งไปไหนเลยวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งมาทางนี้นะ อืม วิ่งมาเยอะ วิ่งมาหลบนี้เลยนะ <laughs> มาครับ โอเคครับผม เหลืออีกสองวินนะ อีกสองวินชนะแล้ว มาเลยเพื่อน อ้าว โอ้ เหมือนเขาจะยอมยอมแล้วนะ อืม เหมือนเขาไม่ค่อยจะแบบ ยิงผมเท่าไหร่นะ มาครับผม อีกวินเดียวไป โอ้ย นี่ไง โอ้โห ไม่ค่อยยิง ผมเหลือโอกาส แก้ตัว อยู่อีกสี่ครั้งนะ มาครับผม โอ้โห ไม่ค่อยยิงนะ โดนนั่งยิงอะไรเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวว่าเขาไม่ได้มาทางนี้ เขาไม่ได้มาทางนี้แน่นอน อืม โอ้โห เฮ้ย มันมาตรงนี้ได้ไงวะ โอเคครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยดุนะ คนนี้ไม่ค่อยดุนะครับ อืม โอเคครับผม แล้วก็กลับมาด่านนี้อีกรอบนะ มาครับผม คนนี้จะโหดหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงผมหาตัวก่อน โอ้ยอยู่ไหน อืม เฮ้ยเขาถือสไนป์ป่ะ เหมือนเขาถือสไนป์นะ โอเคครับถ้าจะถ้าสไนป์กับสไนป์ก็ได้ครับผมก็ก็ดีนะเออก็มาหา ก็มาหาหนึ่งหนึ่งสไนป์อยู่ครับ เขา คงไม่ใช่บอทนะอืมเขาหันมาแบบหันเหมือนบอทอะ แต่ ไม่ใช่มั้งผมเล่นมาขนาดนี้แล้วไม่เจอบอทหรอก ผมคุมเลย ไม่มี อันนี้ไม่มี เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว หาย ไม่แน่อยู่ข้างในครับ อ้าวโอ้โห เข้าไปยึดธงได้ครับเข้าไปยึดธงนะเขาไม่ ไม่ล่าเหมือนผมนะเออผมออกล่านะ เข้าไปยึดธงแล้วผมโอเคโอเค มาครับ ฮะคนไม่ล่าเลยล่าธงอะครับ เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะ โหนิ่งๆเลย เฮ้ยหาย ผมวนหาแล้วไม่เจอ เฮ้ย อืม นั่งยิงอะครับ เขาเหมือนจะแบบซุ่มอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะเออผมก็วิ่งหาไปเถอะ มาครับอีกสามวินนะ ฉลาด ให้ผมวิ่งหาอยู่ฝ่ายเดียวตัวเอง โอ้โหเห็นแล้วด้วย ผมวิ่งมาทางนี้ ไม่หาย หายเมื่อกี้ผมเห็นวิ่งไปทางนี้ ดูข้างหลังก่อน ไม่มีครับไม่เจอ เฮ้ย หนีออกไปได้ เอ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้ใจเย็นที่โถ เรียบร้อยเลยทำไมมันชอบนั่งยิงเลยวะโอ้โหสองเท่าเลยครับ มาผม สองเท่าเลยตานี้ก็ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อันนี้อันนี้ใช้ได้อยู่ เออทำอะไร ยืนนิ่งทำไมครับ ไม่ผมต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะอืมเวลาเจอพวกนั่งยิงนะผมจะแบบยิงไม่โดนนะ โอ้ยนี่ไงข้างหลังหืม สลับด้าน มา โอ้อยู่ข้างหลัง มาครับผมโอ้โหเจ็บแสบจัด อืม
อืม
ยืนนิ่งนะหาตำแหน่งอยู่ ฮะไอ้นี่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมองข้างนะมองข้างอยู่แอบแอบแล้วก็มองข้างนะ โอเคครับผมเหลือโอกาสแพ้อีกสองครั้งนะ อีกวินเดียวครับผม หล่อน อืม วิ่งมาอย่างนี้ โอเคครับ ชนะครับผมห้าต่อสามนะ <sighs> เย้ โอเคครับผมก็ทั้งหมดสามตาแล้วผมอ่าก็ นะชนะห้าครั้งนะครับผมก็ชนะไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมมาเจอกันใหม่ครับ